ท่านพี่น้องที่เคารพครับขอพบกับท่านพี่น้อง รอบค่ำ ของคืนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นอกสถานที่นะครับ ก็มา ออกกำลังกายฟิตเนส ก็ถือโอกาสทักทายตรงนี้ ก็ขอย้ำกับพี่น้องท่านผู้ชม ที่ติดตามช่องของอาจารย์ประยูร ครองยศนะครับว่า ผม ไล่เลียงดูทุกพรรคการเมือง ที่มีอยู่ในขณะนี้ อาจจะบอกว่าตั้งแต่ลำดับ 1 2 3 4 5 เอาเทียบเคียงกันทั้ง 5 ลำดับ ผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้น ได้ชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองที่ดีที่สุด จะบอกว่ามีข้อบกพร่องน้อยที่สุดก็ว่าได้ ถ้าไปเทียบเคียงกับอีก 4 พรรค ผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้น เป็นพรรคการเมืองซึ่งมี ผลงานมีประสบการณ์ทางการเมือง มีผลงานที่โดดเด่น และผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนนั้น มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่จะน่าไว้วางใจ ได้มากที่สุดนะครับเมื่อไปนำไปเทียบเคียง กับอีก 4 พรรค ที่จัดลำดับเอาไว้ 1 2 3 4 5 นะครับ คงไม่ต้องเอ่ย นะครับโดยเฉพาะ ช่วงเวลานี้ การแสดงบทบาทการ แสดงออกถึงภาวะผู้นำ ของศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์หรืออาจารย์เชนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามี ภาวะความเป็นผู้นำสูงนะครับการแสดงออกต่างๆนั้นผมถือว่าอาจารย์เชนนั้นเป็นเพชรน้ำงาม เป็นนักการเมืองน้ำดี เป็นนักการเมือง ซึ่งผมมั่นใจว่า พี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั้น น่าจะเป็นนักการเมืองที่ น่าไว้วางใจได้นะครับการแสดงออก ไม่ว่าที่เรารู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เชนนั้น มีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิปัญญาภูมิปฏิบัติ แล้วก็ทั้ง5ภูมินั้น ก็ได้แสดงให้พี่น้องประชาชนได้เห็นชัดเจน นะครับว่าท่านเป็น นักการเมือง ซึ่งพวกเรา คิดว่าน่าไว้วางใจนะครับได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งขณะนี้บรรยากาศ2ด้านด้านหนึ่งก็คือการจัดตั้งรัฐบาล อีกด้านหนึ่งก็คือการตรวจสอบของกกต.การตรวจสอบการทำงานของกกต.ของพี่น้องประชาชนอีกหลายกลุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีกลุ่มเยาวชน เขาไป พูดถึงกกต.
นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับทั้งสองด้าน ส่วนด้านการจัดตั้งรัฐบาลนั้น เราก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทย จะต้องดำเนินการ ร่วมงานทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยนั้นพรรคภูมิใจไทย ด้วยความระมัดระวัง ด้วยความสุขุมรอบคอบ เราก็รู้ว่า พรรคการเมืองเหล่านี้ เขี้ยวเล็บก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมก็มั่นใจว่าด้วยความสุขุมรอบคอบ ด้วยความรู้ภูมิธรรมภูมิฐานของอาจารย์เชน ก็น่าจะทำให้พวกเรานะครับได้อุ่นใจ ว่าการที่ไปร่วมกับพรรคภูมิใจไทยนั้น ถึงแม้ว่าเสียงทั้งหมดอาจจะไม่เห็นด้วย เห็นด้วยบางส่วนไม่เห็นด้วยบางส่วน แต่ถ้าประเมิน โดยเฉพาะคนที่ชมรายการของอาจารย์ประยูร ครองยศ ก็มั่นใจว่ายังเป็นเสียงส่วนใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเสียงส่วนน้อยก็อาจจะไม่เห็นด้วย ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ต้องทำให้เห็น นะครับ ต้องทำให้ที่ประจักษ์ว่าการตัดสินใจในการร่วมรัฐบาลรอบนี้ ผลที่จะตามมาโดยเฉพาะผลประโยชน์ที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนนั้น จะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ว่าจะดำเนินการนโยบายอะไรต่อพี่น้องประชาชนนั้นก็ต้องทำ นะครับ ก็ต้องทำอย่างนะครับอย่างจริงจังนะครับ ผมก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับจะเป็น พรรคการเมืองนะครับที่พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะ ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ นะครับ อาจารย์เชนนั้นก็พูดชัดเจน ว่าจะการเลือกตั้งนั้นจะต้องสุจริตโปร่งใส การจับมือในการร่วมรัฐบาลนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่ากกต.นั้นจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ได้ดำเนินการด้วยความสุจริตโปร่งใสตรงไปตรงมา และเกิดความยุติธรรมกับทุกพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งขณะนี้อาจารย์เชนก็ประกาศตรงนี้ไว้ชัดเจนนะครับ และท่านพี่น้องที่เคารพครับพรรคการเมืองนักการเมือง นะครับจากทุกพรรคนักการเมืองทุกคนนั้น ก็ไปทำหน้าที่แทนพวกเรา เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่ว่าสนใจด้านการเมืองเฉพาะวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ว่าจากนี้ไป การมีส่วนร่วมในทางด้านการเมืองการปกครอง นะครับของพี่น้องประชาชน ก็ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางนี้ก็เพื่อที่จะให้นักการเมืองซึ่งไปจากพวกเรานั้น ได้ทำงาน เต็มที่นะครับเต็มความรู้ความสามารถและที่สำคัญ ตามที่ได้รับปากไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเองวันนี้ก็คงจะต้องมาทักทายนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับแล้วก็หลายท่าน นะก็ชื่นชมกันเข้ามานะครับคน โดยเฉพาะหลายท่านที่อยู่ต่างประเทศหลายประเทศ ทุกจังหวัดนะครับรวมทั้งกทมด้วย นะครับก็ ขอให้ พี่น้องนะครับที่ชมรายการของอาจารย์ประยูร ครองยศได้มั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย ได้มั่นใจในศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับว่า ท่านอาจารย์เชียนนั้น ผมมั่นใจว่าท่านจะเป็นนักการเมือง ที่พวกเรา ไว้วางใจให้ท่านได้ทำหน้าที่แทนพวกเรานะครับ โดยเฉพาะการที่ตัดสินใจไปร่วมกับพรรคภูมิใจไทย กระทรวงต่างๆที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานนั้น ก็ต้องสมน้ำสมเนื้อ ให้เหมาะกับความรู้ความสามารถ กับบุคลากรของพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่นะครับเราจะไม่เป็นเบี้ยล่างของพรรคภูมิใจไทย นะครับ เพราะเรานั้นก็ถือว่าเราก็เลือกได้ เราเป็นรัฐบาลเราก็มั่นใจว่า เรามีกลุ่มบุคคลซึ่งมีความรู้ความสามารถมากมายเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ถือว่าเราจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เราก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและต่อพี่น้องประชาชนนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอ ลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเสียงดังนะครับที่ฟิตเนสนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมก็เหมือนเดิมครับได้กรุณากดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามนะครับพรุ่งนี้เช้าก็พบกันเหมือนเดิมครับท่านพี่น้องครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ